สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวเองนะฮะผมอู๊ดนะครับใช้ช่องในการทำนายว่าอู๊ดซูมชะตาวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานในส่วนของช่องตำหนักดวงวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อความชัดเจนของคนที่เกิดวัน วันอาทิตย์นะโดยปกติแล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปัญหาเรื่องของความรัก แต่ว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วคนวันอาทิตย์เองมักจะมีปัญหาหนักๆตอนช่วงอายุสามสิบเจ็ด อายุสามสิบเจ็ดจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะหนักในเรื่องของการงานการเงินและวุ่นวายในเรื่องของญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวเราไว้เป็น เป็นเรื่องวันข้างหน้าที่จะมาชี้แจงเรื่องของเอ่อโอกาสจังหวะชีวิตในการดำเนินของคนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมเอ่อขอโอกาส พูดคุยในเรื่องของ ความโดดเด่นเรื่องการทำงานของคน ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะคนเกิดวันอาทิตย์ปีขาลเช่นเดียวกันครับวันอาทิตย์ปีขาลเองก็เป็นคนที่ไม่เหมาะที่จะอยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองเหมือนกันนะฮะคุณไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนมันจะเจริญมากกว่าและโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ มันค่อนข้างเยอะฮะคนปีขาลนะฮะวันอาทิตย์ส่วนใหญ่แล้วถ้าตั้งใจทำอะไรนะครับส่วนมากแล้วจะสำเร็จเป็นเงินเป็นทองชีวิตมีโอกาสที่จะฟลุกในเรื่องของการจับงานหยิบงานเจองานมีคนป้อนงานนะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่เป็นคนปีขาลนะควรจะใช้คำพูดคำพูดของคุณนะมันจะโดดเด่นมากเลยนะครับในเรื่องของคำพูดในการติดต่อพบปะความสำเร็จคุณอยู่ที่ตรงนี้คำพูดและการพบปะแต่ส่วนใหญ่ตามสถิติเลยคนวันอาทิตย์ปีขาลส่วนใหญ่ละมันอยู่ที่อยากทำหรือไม่อยากทำแค่นั้นเองถ้าคุณทำก็ถือว่าคุณโชคดีเพราะคำพูดของคุณเป็นเงินเป็นทองการพบปะของคุณเป็นเงินเป็นทองเช่นกันครับงานบริษัทหรืองานราชการถ้าคุณมีโอกาสได้เข้าไปทำก็มักจะเกี่ยวข้องการเงินหรือการติดต่อรวมทั้งงานบริการด้วยงานเหล่านี้จะส่งเสริมให้คุณเองเจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้ค่อนข้างสูงและโดดเด่นตามมาด้วยในเรื่องของคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีเถาะเช่นกันเลยครับเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าไม่เหมาะอยู่กับบ้านเกิดเมืองนอนถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมๆตัวเองแต่คนวันอาทิตย์ปีเถาะอีกอันหนึ่งที่โดดเด่นก็คือเหมาะไปอยู่ต่างประเทศหรือทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอันนี้ถือว่าดีมากขั้นถึงขั้นฟลุกทำให้ท่านเองตั้งหลักตั้งตัวเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับเป็นคนที่เก่งและถ้ามีการสะสมเรื่องประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่นะฮะในเรื่องการงานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นคนที่มีฝีมือปราณีตมีพรสวรรค์นะครับเป็นคนที่มีพรสวรรค์เลยดีกว่าแต่ว่าจิตใจของคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีเถาะเนี่ยเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะฮะกล้าเสี่ยงทำอะไรแบบเสี่ยงๆแล้วก็ กล้าทำในเรื่องของหวาดเสียวได้ตลอดเวลาแต่เวลาเขาทำอะไรแล้วก็ตามแต่ถ้าเขาลงไม้ลงมือที่จะทำในส่วนที่เขาชอบนะฮะมักเป็นเงินเป็นทองเช่นกันนะครับแล้วก็ง่ายด้วยเหมือนกันนะคนเกิดปีเถาะวันอาทิตย์เนี่ยใช้คำพูดใช้การพบปะเป็นธุรกิจนำทาง ทำให้เขามีโอกาสได้รับการสนับสนุนและก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วงานเหรอครับของเขาเองก็จะเกี่ยวข้องกับการเงินการติดต่อนะวะนะครับไม่ว่าจะคุณจะทำงานในเรื่องของเกี่ยวกับงานบริษัทหรืองานราชการก็จะเกี่ยวข้องกับงานประมาณการเงินและการติดต่อประมาณนี้แหละฮะวันนี้ผมอู๊ดซูมชะตาซึ่ง Facebook ก็ใช้คำว่าอู๊ดซูมชะตาและก็ในเพจก็อู๊ดซูมชะตาต้องขอขอบพระคุณในส่วนของช่อง ตำหนักดวงนะครับแล้ว ท่านไหนที่ต้องการจะดู ในความเป็นตัวตนของเรานะครับ ในฉบับตัวตนที่มีการถอดรหัสชีวิตบ่งชี้ความชัดเจนในความเป็นตัวคุณนะครับติดต่อเข้ามาได้ครับ วันนี้กราบสวัสดีครับ